ว่าไงวัยรุ่น วันนี้เราจะมาทำปืนฟิวชั่นกัน ไป คือรถคันใหม่ที่ผมเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง เป็นรถข้ามอนาคตสามารถ teleport ได้ นี่เป็นไง สวัสดีครับหัวหน้าเมื่อไหร่จะมาถึง ครับครับ ได้เลย โอเค โอเค วันนี้ทำปืนฟิวชั่นโง่ๆอุปกรณ์สายแจ็คแห่งยุคอนาคต คันปืนจิ้วๆ แล้วก็ตัวกรอง มาดูวิธีทำกันเราจะมีการ์ดฟิวชั่น มึงก็ยัดการ์ดฟิวชั่นเข้าไปในนี้ เออ แล้วก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ใส่นี้เข้าไป แค่นี้เราก็สามารถย้อนอดีต เป็นไง ปืนฟาเลตคอยดู ผมจะย้อนอดีต เฮ้ย นี่ย้อนมาตอนเด็กเหรอ ดูสิ เออ นี่เราย้อนมาตอนเด็ก โอ้ ผู้ช่วยของฉันเก่งมาก ว่าแต่ตัวฉันตอนเด็กอยู่ไหนอะ กูจริงเหรอวะ วาร์ปกลับดีกว่า
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบีครับ วันนี้ ผมจะมา
กูจริงเหรอวะ วาร์ปกลับดีกว่า กลับมาที่เดิมแล้ว ซีวันนี้นี้โคตรสุดเจ๋งงั้นเราลองเอาไปใช้กับคนอื่นดีกว่า เอาไปใช้กับคนอื่นดีกว่า คอยดูนะ stop ใครเอาการ์ดมันเหน็บไว้ที่ปืนฉันเนี่ย ทำไมปืนใช้ไม่ได้ อย่าบอกนะว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไปตามแผนที่ข้าคิดไว้เลยอี